เย้ วันนี้วันเดิมวันดีมาก โอเคมากับคนนี้คนเดิม ไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ไปเลย เสียงประมาณครึ่งๆโอเคไปละ อืดมากทำไมวิ่งอืดขนาดนี้ ถามจริง หมายเลข1เอาหมามาหมายเลข2เอาโล่หมายเลข3หรือว่าผมเองก็เอาพยาบาลแล้วก็หมายเลข4
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
เอา โลน
นะ
ครับ
Time for the mission. Get ready.
พอลูกถามว่ามีอะไรแค่ เลยว่า ลูกที่ลูกถามแล้ว เพื่อนโดด อ้าวแต่ลูกได้โดดเหรอ ไม่ได้โดด
ตัวไหนวะ
ไม่ต้องคิดอะไรมาก เจ้าเก่าเจ้าเดิม บัสสเตชันนั่นแหละเพื่อน
ใครเป็นคนโดดเนี่ย
เพื่อนพาโดด เชโดเพื่อนแบบโคตรดีอ่ะเฮ้ย
ใช่เหรอมันไม่เห็น
เอ๊ะ
มันเลยไปแล้วเนี่ย
เลยเหรอ
ใช่ไหม
เฮ้ยไม่เลยไม่เลย
เออใช่
สวย แต่คนมาเยอะไหมอ่ะ เฮ้ยเราโดดใกล้ๆกับไอ้ที่อัปเกรดด้วยนะ เพื่อนพาโดดหลังคาจะรั่ว ไปโดดหลังคากันทั้งตีอ่ะ ไปของดี
เยียบเลยของเยียบเลย
บอกแล้ว ที่สีส้มมันจะมีของดีอยู่เสมอเลยพ่อ ในตู้ไม่มีอะไรเลยไปดีกว่า มีตอนนี้ลูกมี ปืนประเภท LMG 1กระบอก แล้วก็ช็อตกันอีก1กระบอก
อ้าวไม่มีใครโดดกับพ่อเลย พ่ออยู่ข้างล่างเหรอ
อะไร มี ก็ลูกนี่ไง
ลูกอยู่พ่อเหรอ
ไม่
ไม่ใช่ พ่ออยู่ข้างล่างครับ
ลูกอยู่กับไอ้เบอร์1แล้วก็กระจายตัวกันไป
พ่อ
เจอทัส19ไปเรื่อยๆแบบไม่มีสะดุด ปึ๊บ พ่อเห็นพ่อแล้วเห็นพ่อแล้ว พ่อลูกลงไปชั้นใต้ดินนะ
ไม่มีคนมีคนมามีคนมา
ใต้ดินมีของฮะ
มีคนมามีคนมา
ใช่เหรอ
เนี่ยขวามือเนี่ย ดูแล้วเฮ้ย ใครวิ่งวับมาวะ
สวัสดีก็ลูกไง
ไปยัง
เจอแล้วมันอยู่นู่นมันไฟกันอยู่
อ๋อ
อุ้ยโดนพังเลยอ่ะ
โดนพ่อนะ
พ่อมา ตรงนี้มีตรงนี้มี
เนี่ยเพียบเลย สองต้นอย่างเนี้ย
ตรงนี้มี
เอาแล้ว
ตอนนี้ยกอยู่ในโกดัง
มันอยู่ในโกดังอยู่ข้างนอกเฮ้ยเชี่ยรถชนแล้ว
เจอเหรอ
เนี่ยมันอยู่หลังเนี่ยหลังบ้านเนี่ย
อยู่ไหนอ่ะเฮ้ยหาไม่เจอได้ไงเนี่ย ไอ้นี่มันเดินไปมาเดินไปมา สรุปมันอยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ย
เนี่ยอยู่แถวนี้ เจอ
หลับสนิทเลยพ่อ ใช้ทำสันซะด้วย
นี่มาอีกแล้ว
Chip terminal
ไม่ แก
เนี่ยตรงลูกอ่ะตรงลูกอ่ะลูกสีเหลืองใช่ไหม
is almost ready.
ไม่
สีเหลืองไม่ใช่วะเออลูกสีเขียวอ่ะ
สีเขียว
มาแล้วมาแล้ว โอ้ต้องปล่อยเร็วหน่อย
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหมงูเนี่ย
เจอละ
The safe zone is collapsing.
ยิงนิดเดียวรีโหลด นั่นแหละคือสเต็ปของลูก ก็ไป
พ่อหาปืนอีกกระบอกเลย
หมา ก็ไปเลย พ่อลูกไปอัปเกรดก่อนเนอะ ไปอัปเกรดกัน อัปเกรดอาชีพไปนั่งรถนั่งรถ
จะเอาเกียร์ทำไมวะ
รถแดง รถแดงรถแดง เอาพ่อไม่นั่งอ่ะ
ไปแล้วไง รถสีแดงเนี่ย ยิงได้เนี่ย
อ๋อ อย่าให้ปืนร้อนมา ไป ส่งเบอร์2เงี้ยวมาแล้วจ้า เบอร์2อัปเกรดไปแล้วไป
Skill chip ready for upgrade.
เกรดแล้ว
Airdrop is coming.
เฟอร์รารี่ 1,000 แรงม้าลูกหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ยใครยิงวะ
ปกติ
ไอ้สัตว์เบอร์หนึ่งยิงเลย
ไม่เป็นไรพ่อมานั่งกับลูกได้นั่งกับลูกได้อยู่ ไป
เอามึงทิ้งไอ้เบอร์นั้นเลยเหรอเบอร์สามอ่ะ
เบอร์3ก็ลูกไง
เบอร์สองอ่ะ
เบอร์2
ไปหาเบอร์สองเฮ้ยเจอแล้วลูกมือซ้ายมือซ้ายมือ
ยิงเลย
มันยิงอะดิ เดินหน้าไปก่อน เบอร์สองไปไหน เดินเข้าหน้าเบอร์สอง
Airdrop has been delivered.
อ๋อเบอร์2มันขับรถอยู่เบอร์2ขับรถ งั้นลูกขับตาม
เดี๋ยววงกลมเลย
ลูกขับ
วงเนี่ยเข้าวงดิมันให้เส้นเข้าวงไว้ เข้าวงก่อนเลย
ก็เนี่ยลูกจะเข้าวงอยู่
ถนนมันไม่เข้าเหรอ
ถนนชนบทโอ้โอ้เลี้ยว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 พาเลี้ยวพา
เดี๋ยวเลี้ยวไปไหนวะมึงกลับรถไปทำไมอ่ะ มึงออกเส้นอะไรแน่โอ้โห
ไปอะไรเกือบลัดแต่กลับมาได้
เฮ้ยมีคนแล้วมีคนแล้ว
ยิงเลยเพื่อน เพื่อนยิงเลยอยู่ไหน อยู่ไหนไม่รู้ ทิวยิงไปก่อน
ไปขับไปเอาเนี่ย
ยิงเปิดไปก่อน
ขับเข้าวงเดี๋ยวได้ชนกัน
ปึ๊บปึ๊บเออเดี๋ยว ตรงมันจะเป็นตรงเส้นนู้นใช่ไหม เฮ้ยเจอคน
อืม
อยู่ตรงภูเขาแฮะ ถนนเรียบดีนะ ถนนเรียบดี อุ้ยขอโทษครับพอดีไม่มีใครไปโอ้ my PC โอ้โอ้โอ้
ไม่ใช่มันเป็นของ
หมู่บ้านชนบทเมื่อกี้เจอคนอยู่
นี่ไง
เจอละเจอละยิงเลยเพื่อน ยิงมาเลย อย่างนั้นแหละ
มันก็
ดีมาก
ขับไปโชว์
ไปแล้วจ้า อยู่ไหนจ้า อยู่ไหนอะ ตอนนี้น้อนหมากำลังไป เจอแล้ว เฮ้ยมันยิงกับคนนู้น แหวะ
โอ้ยข้างล่างก็มี
แตก
ข้างล่างก็มีโน่
ไหน
ข้างล่างตรงท่อเดิน
ข้างหลังอะรู้ขับไปหา
ตรงบ้านอะตรงบ้านอะ
โอ้ยเพื่อนมันแย่งรถอะ
เฮ้ยสัตว์ใครยิงกูวะ ไอสัตว์ลูกกระสุนเนี่ย
ไปแล้วจ้า เอาลูกกระสุนมาเสิร์ฟแล้ว เพื่อนจัดมันเลยจัดบอสเลยนี่นี่ชนบอสด้วย นี่นี่นี่ ถี่ เรียบร้อย เย้โหของอย่างเยอะ ของ drop อย่างเยอะพ่อ พ่อมาเก็บของได้นะ
อ้าวเยี่ยมีคนนึกว่าเฮ้ย
ของหายไปหมดแล้ว
คนอยู่หน้าพ่อเนี่ยโอ้โห
ทุกคน ขึ้นรถ ไปก็ได้แล้ว
ยืนอยู่นี่
ไอเบอร์สอง เดี๋ยวมันไอเบอร์สองมันมีรถละ
ไหนไหนไหนเฮ้ยมาแล้ววงอยู่ไหน
ไป รับพ่อ มาแล้วพ่อได้เรียกแท็กซี่ไหม
อยู่ไหนวะ
แท็กซี่มาแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนี่
เอาเร็วๆเยี่ยวงมาแล้วอ่ะ
ไป
ขึ้นไปหนี
ขับเส้นทางชนบทเลยนี่
ตามเส้นไปเดี๋ยววะมันมีเส้นไหมเนี่ยไม่เห็นเส้นไหมเนี่ย
ก็เนี่ยลูกเห็นเส้นอยู่ หืนได้
โอ้วงมันไกลมากเลยต้องข้ามน้ำอยู่เนี่ยเฮ้ยมีคนเด็กไปจอด
แม่น้ำแฮะ ลูกสะพานมันอยู่ตรงไหนนะ เจอแล้วนะ
เจอแล้วเข้าไปเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเฮ้ยไม่ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เออมันข้ามสะพาน
มาละจ้า
ใช่เหรอ
ใช่ใช่นี่เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ
อะจื้อจื้อ
ไอ้สัตว์ตกสะพานอีกอ้าวกูว่าแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรอะไร รถเน็ตค้างรู้จักพ่อ รถเน็ตค้าง
อ๋อ
ฮะอะไรอ่ะเดี๋ยว <laughs> รถค้างรถวาร์ปได้รถวาร์ปได้
อ๋อ
ไม่มีใครเคยเห็นหรอกรถวาร์ปได้อ่ะ
เออ
เพราะมันเป็นบั๊กของเกมยังไงล่ะ
โอ้บานเลย
ไปแล้วจ้า
จอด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 เพราะกูเวียนหัวป่ะ ขับกูอะไรไม่รู้
ตอนนี้ยังไม่เจอใครเลยเนาะ
นั่นมันขึ้นข้างบนแล้วอ่ะ
ไปไหนแล้วเนาะเบอร์2ไปนู่นแล้วเนาะ เบอร์2มันไปเอา airdrop ลูกจะไปเอาของ
อ๋อไม่มีลูกกระสุนเลย
โอ้โห HP ลด13ไปดีกว่าเดี๋ยวรถพัง แล้วรถมันจะพังได้ไงวะเนี่ยอยู่ๆ
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
Airdrop has been delivered.
ลูกจะไปเอารถ มาขับเล่น
เฮ้ยมีคนมา
นี่ไงก็ลูกมาแล้วเนี่ย โอ้ my PC
เห็นไหม
เห็นแล้วแต่ลูกกำลังไปไงพอดีแบบ ปูดี
Zone is collapsing.
เนียวแปะ อะไรวะน่ะ หมาระเบิด
อ่าใช่แล้ว
ไม่กอดพอดี ลูกสิไปเอาของ
ไปเลยไปเลย
งั้นลูกไปเอาของก่อนนะ
อืม
แล้วพ่อ
ไป
ไอเบอร์1มันก็มากับลูกด้วยเนี่ย ไปเร็วๆพ่อลูกจะไปเอา M10
ไป แล้วไปแล้ว
ลูกจะไปเอา M16 ทองคำ
ที่ไหน
ลูกสิไปเอา M16 ทองคำแป๊บหนึ่ง
สนุกวิธีนี้ไม่ไป
เอ้าเฮ้ยอยู่ๆมันก็ว้าไปติดหินอะอะไรนี่ อะไรนี่ ไม่ต้องขับรถละ เดี๋ยวรถพัง ไปดีกว่า เบอร์2มาแล้ว มาแล้วเอ้ยอะไรเอ้ยเบอร์1มาช่วยลูกไปไวขึ้นฮะ มันชนลูกไปเมื่อกี้ M16 ทองคำ โอเคตรงนู้นลูกก็จะไปเอาลูกซองของลูก ลูกซวง ลูกสิไปเอาลูกซวง อยู่ไหนเนี่ยลูกซวงทำไมหาไม่เจอ นี่ไงลูกซองกำลังมา ซอง is coming ใครยิงวะ เจอแล้ว แต่ว่าไม่ไปยุ่งกับเขาดีกว่า แล้วลูกซองหาย เรื่องเราดีเอล ทำอะไร สว่างจ้าไม่เหมือนใคร
เข้าวงเถอะ เดี๋ยวเข้าวงดีกว่าโน่ไปไหนนะไอ้เขียวของใครโน่
อยู่นี่ เมื่อกี้ลูกโดนศัตรูหลอยอ่ะแต่ลูกก็กำจัดศัตรูได้แบบโคตรเรียบง่ายเลย ใช้แค่ M16 ทองคำเองนี่ และนี่ก็คือ JLQ 33ทองคำ กับM16 ทองคำ อย่างเท่ โอ้ย เอ้ยลืมไปไม่มีกระสุนสไน เดี๋ยว มีใครมีกระสุนสไนบ้างไหม ในบ้านนี้อ่ะไม่มี เอ้ยมี สวย เอ๊ ไม่เจออะไรเลย กระสุนสไน
มันไม่มี
ไม่มี
เดี๋ยวมันก็มากันเนี่ยเครื่อง31คน
ลูกต้องการกระสุนสไน
ดูต้อง31คนเลย
โคตรเยอะ
มันไม่ยิงกันเลยเหรอ
โอ้
มันก็มาแล้วอยู่ในวงนี้
เรียบร้อย
อะไรอ่ะ
ล่วง
ใครร่วงวะ
เนี่ยไอ้ฝั่งตรงข้ามล่วงเอ้ย
ใช้สไน
เจอละเจอละ เจอละเจอละเจอละอยู่บนเขาใช่ไหม
Terminal is
ท่านแน่มีการเก็บ airdrop ซะด้วย งี้ก็ว้าวุ่งเลย ก่อแตก แล้วเพื่อนก็มาคนช่วยค่ะ
ต่อให้
เกาะมันอะแตก
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างนี่วันเนี่ย
กระสุน ฉันต้องการกระสุนว้า
โน่โน่น่ะเห็นนะเห็นอะไรทอง
เห็นละเห็นละ พ่อ
นะ
ลมควัน
จริงเลย
นี่ไงว่าลูกจับมันลมควันอยู่เนี่ย
โอ้มีเหรอมาแล้วระวังตัวด้วย มันมาอยู่บนเขาเหรอแล้วไง นี่ไง
ลูกค้ามาด้วยวิธีทรมานแล้วก็สิ้นใจไปแบบสงบเพราะว่าโดนควันตาย <laughs> คือโคตรเถื่อนอะ วิธีลงมือแบบโคตรเถื่อน เถื่อนโคตรโคตรแล้วก็โคตรโคตรเถื่อน พ่ออยู่ไหนเนี่ย ไปนู่นแล้วเหรอ
อยู่บนนี้อยู่บ
โอ้ holy shit
นเขา
รถถัง เพื่อนมันขับรถถังมาเสิร์ฟถึงที่เลยอ่ะ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่รถถังก็ผีแล้วดิ ทำไม skin มาไม่ออกเลย เอ้ย skin ไม่ออกเสียเลยเสียดายเสียดาย
เฮ้ย
ถ้า skin ออกนี่น่ารักเลยนะเนี่ย ลุกล้มลุกคุกคาน
แล้วใครว่าหมาใครเล่นหมาอยู่อย่างเงี้ย
ไปมารอ ยังไม่เจอใครเลย
ระเบิดมาหมา
หมาระเบิด ไม่ก็
ไอ้วงนี้มันบีบตรงไหนเนี่ยน้อยแน่
เดี๋ยว
อ้าวมันอยู่หัวพ่อหน่อยเดียว
พ่ออยู่ไหนเนี่ย
พ่ออยู่บนหลังคา
แล้วพ่อเห็นลูกไหมอ่ะ
เอาลูกสีอะไรวะ
ลูกอยู่บนเขาอ่ะ
อ๋อพ่อเห็นแล้ว
ลูกสองพ่ออยู่ไหน
นี่ไง
เนี่ยพ่อ
นี่ฮะ
ยิงเรียกยิงเรียก
นี่ฮะที่อยู่บนตรง ไอ้ดอกเนี่ย
ซักก็ได้มั้ง
ฮะ
พ่อเดี๋ยวซักชุดไม่ทัน
ไม่ได้ซักมั้งลูก ไว้ก่อนมั้ง บอกว่าเสื้อแก๊ปพ่อไม่ได้มา เอาผ้าใส่เครื่องไว้ก่อนก็ได้นะ
ว่า
ไม่จะตากเดี๋ยวค่อยตากก็ได้ เราเข้าบ้าน
พ่อขึ้นไปบนหลังคาได้อย่างไร
อ๋อมันมีบันไดอยู่
เพราะมันมีบันไดลูกมีควันเอาไว้ลมศัตรูตั้ง3 อันเนี่ย
เหลือ17 คนเนี่ย
อ๋อเหลือเยอะแล้วพ่อไม่ใช่น้อยนะเยอะเยอะมาก ไม่เจอใครเลย
เดี๋ยวมันก็มาเนี่ยวงบีบมาหาเราพอดีเลย
โอ้โห มันหายไปเร็วมากเลย เต้น แปะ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 
ถ้าอันนี้มันมีรอยแดงๆมาเมื่อไหร่นี่เดี๋ยวพ่อบอกนั่งอยู่เฉยๆนะดิ
แค่นี้
กลัวเดี๋ยวมันก็ยิงมันอยู่บนเขาเนี่ยแหละ
เขาไหน ลูกใช้สไนสอยมันได้นะเห็นไหมเนี่ยทองคำเนี่ย
ก็เอาสไน
ทองคำเนี่ย
ไม่เอาสไนส่องดูดิ เหลืออีก5 คน 6 คนเหลือ มันเหลืออีก2 คนเองอ่ะใช่ไหม
อีก2 คน เปิดโดนเลยก็ได้เฮ้ย
เจอ
เบอร์2ร่วง เบอร์2ตาย โอ้ไม่
อยู่ไหนเนี่ยโดนอ่ะไปไหน
เจอแล้ว
เจออ๋อยังไม่มี
สวย
จับฆ่าเพื่อนกูเหรอ
ขอจะฆ่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เนป้าฆ่าเนป้าฆ่าเพื่อน เนป้าฆ่าไอเบอร์2
มันอยู่ไหนวะ
โอ้โคตรเสียดายเลยพลโล่เราแตกแล้วอะ
มันไปไหนเบอร์สอง
เบอร์2ตายไง
ชุบไม่ได้ใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วมันท้ายเกมแล้วพ่อมันก็ชุบไม่ได้
อ๋อโอเค โดโน่ระวัง
ของตรงนี้ไม่เจอใครเลยเฮ้ยวง
นู่นนะ มันไวข้างหลัง
ลูกรู้สึกว่าวงมันอยู่ข้างหลังเราแล้วมันก็
เออ
เฮ
ไอ้เหี้ย้
ย พ่อวงบีบ พ่อวงบีบ เฮ้ยเฮ้ยเจอ
ไหนอะ
แล้วเมื่อกี้เห็นแสงสไนเมื่อกี้เห็นแสงสไน สอง โด
โดนอะ
นหนึ่ง
อยู่ไหนอะ
หลังหิน
หลังหินเนี่ยเหรอของพ่อเหรอ
ใช่ พ่อระวังอ้อมเข้า อ้อม
ไหนวะ
มันอยู่ข้างหลัง
ไม่เห็นเลยว่ะ
เจอแล้วเนี่ย
ยิงไง อ๋อหินนู่นเหรอ
หลังหินเนี่ย สวย
อ๋อไง
โดนไปไหนแล้วเนี่ย
นั่นไง
เพื่อนมันพยายามยิงอยู่
Safe zone is collapsing.
เห็นแล้ว หัวแตก นาปีเป็นไงล่ะฆ่าเพื่อนกูนี่ดัก แตกเลยหัวแตกเลย หัวแตก โหโผล่หัวมาให้เห็นแค่นิดเดียวก็หัวลั่นได้แล้วนะจ๊ะ <laughs> โคตรเถื่อน เถื่อนจัดๆ โอ้โห โคตรเท่ ตอนนี้3 ทุ่ม 34เวลาที่ผมอัด มันเป็นอะไรที่ดีมากเลย ตอนนี้ลากหัวโฟมแตกในเลย เรียบร้อยโอ้โหแรงขึ้นโคตรเร็ว แป๊บแป๊บแรงขึ้นละ โอ้เวลขึ้นโอ้โหเวลขึ้นเร็วมากเลย โอ้โห ของอย่างเยอะ เย้ MVP เย้ ฮู้ ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ